ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ย ท่านเป็นนักปราชญ์ของประเทศไทย เป็นนักปราชญ์ของโลก ท่านเป็นคนดีมากเป็นคนมีปัญญามาก
ผมก็จะพาเพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องนะครับเยี่ยมชมโรงทานก่อนนะครับ
ท่านจึงได้ประทานออกมาจากใจ จากพระนิพพานจากความถูกต้องว่า เราทุกคนจะเป็นมนุษย์ได้ เพราะมีใจมีความเห็นถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง
อันนี้ก็
เราจะเป็นมนุษย์ได้ เพราะหัวใจของเรามีศรัทธาไม่ผิด
ตำมะละกอเหรอครับเนี่ย <laughs>
เพราะหัวใจของเรามีศีล
อันนี้ก็เป็นตำมะละกอนะครับ
ความศีลก็หมายถึงความถูกต้อง เข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง เหมือนกับนกยูงที่มีความสวยงามที่แดงผล ถ้าเราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันไม่ได้ มันจะเป็นได้แค่เพียงคน มันจะเสียทีที่เกิดมา ให้พวกเราทั้งหลายรู้ว่า พระพุทธศาสนา หรือว่าศาสนาพุทธ หรือศาสนาพุทธเจ้า เป็นเพียงสมมุติสัจจะ ที่จะพาพวกเรายกเลิกตัวตน พระธรรมวินัย80,000
มีเหมือนกันแหละน้ำปลาร้าต้องกินยาแก้
เป็นเครื่อง
อันนี้ก็ตำ
แพ้
ชี้ให้รู้ว่าผิดหรือถูก
มะละกอ
<laughs> ตามมากอ
เพื่อยกเลิกตัว้ตน
อันนี มาจากไหนครับเนี่ย
คนเรามีคนมี
มาจากบ้านแก่งค่ะ
อ๋
ค่า
มาไกลมาก
อแม่บ้านบ้านแก่งนะครับเนาะ
เมื่อเรารู้แล้ว เราเข้าสู่
คณะศรัทธาผู้ใจดีนะครับมาตั้งโรงทานใช่ไหมครับ
ที่
มาทุกปีเหรอครับ
รู้ผู้
อ๋อ
เอาอะไร
ที่จะทำเป็นปัจจุบันธรรมไปพร้อมๆกัน
เอาอะไร เอาตักเอาเลยเอาตัก
อย่างนี้เรียกว่า
น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
กฎหมายบ้านเมืองที่ออกมาใช้ เป็นโครงสร้างของโลก
ที่มาทำบุญที่นี่นะครับ
เพื่อยกเลิกสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
รู้สึกว่า
เป็นสมมติสัจจะ
หิวนะครับ
ที่ท้าทายยกเลิก
ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
เราต้องรู้ต้องเข้าใจว่า
<laughs>
เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งไม่ได้ เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้ง เราต้องเป็นคน เป็นคนไม่มีค่า ไม่มีศาสตร์ไม่มีปัญญา
YouTube <laughs>
ไม่มีสัมมาสมาธิ เอาตัวตนเป็นคนไม่มีค่า
ไม่เป็นไรครับ <laughs> YouTube ช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ
มันเป็นค่าของไม่มีตัวตน
YouTube นะครับ
เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเป็นได้แค่เพียงคน
เฉลิมศรีสมโภชครับ
ถ้าศาสตร์
ครับ
ที่
ทั้งเฟซทั้ง YouTube แหละครับ
สู่ความเป็นธรรมความยุติ
ถ้าดู YouTube แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ใจในศาสนาพุทธ
<laughs> ครับ
รู้ นักบวช
ครับผม <laughs> ยินดีใหญ่เลย
ศาสนา
โอ้โห
ในพระพุทธ
<laughs>
ที่เป็นความดีและก็เป็นปัญญา
อันนี้เดี๋ยวได้ไปต่างประเทศแน่ <laughs> ทั่วโลกเลยครับ
พุทธก็เป็นศาสนาหนึ่งของโลก
เฉลิมศรีสมโภชครับ ไม่ใช่เฉลิมศรีอย่างเดียวนะ
พุทธก็เป็นลูกหลาน
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ได้พัฒนาเรื่องความ ล่วงมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงบำเพ็ญเพื่อบารมีมาตลอด 20 อสงไขยแสนมหากัป และเป็นเวลาหลายล้านชาติ